สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะแนนจะพามาทำเมนูซี่โครงหมูรวนสมุนไพรนะคะ ใครที่ชื่นชอบกินสมุนไพรรสชาติเผ็ดร้อนนะคะ ต้องห้ามพลาดเมนูนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมของเมนูซี่โครงหมูรวนสมุนไพรนะคะ ก็จะมีซี่โครงหมู ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด เม็ดพริกไทยอ่อน รากผักชี กระเทียม พริกสด น้ำเปล่า น้ำมันหอย น้ำปลา ซอสปรุงรส และน้ำตาลทรายค่ะ ส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกของเมนูซี่โครงหมูรวนสมุนไพรกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก หั่นข่านะคะ เพื่อที่ เราจะเอาไปโขลกให้ง่ายขึ้นค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เป็นตะไคร้ค่ะ ก็ซอยเลย ค่ะ ก็หั่นข่ากับตะไคร้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแนนจะเอาไปโขลกรวมกับสมุนไพรอื่นๆค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราหั่นข่ากับตะไคร้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาโขลกกับเครื่องสมุนไพรอื่นๆกันค่ะ ก็มีพริกขี้หนูนะคะ กระเทียมค่ะ รากผักชี ค่ะ ตะไคร้ค่ะ แล้วก็โขลกทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เครื่องสมุนไพรของเรานะคะ ก็เข้ากันดีแล้วค่ะ แล้วก็ตักขึ้นพักเอาไว้ก่อนนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาไปหมักกับซี่โครงหมูกันค่ะ หลังจากที่เราโขลกเครื่องสมุนไพรเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวเรามาหั่นซี่โครงหมูกันก่อนค่ะ ซี่โครงหมูนะคะ ก็ล้างน้ำให้สะอาดค่ะ หั่นกึ่งกลางระหว่างกระดูกนะคะ ซี่โครง เสร็จแล้วเราก็ผสมใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปเลยค่ะ นี่ก็เป็นเครื่องพริกแกงเครื่องสมุนไพรนะคะ ที่เราตำเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ เม็ดพริกไทยอ่อนนะคะ เด็ดๆเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะ น้ำปลานะคะ ซอสปรุงรสค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลย นวดให้เครื่องเข้ากันนะคะ ค่ะพอนวดจนเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็พักเอาไว้ค่ะ สักประมาณ 30 นาทีนะคะ ให้ส่วนผสมเนี่ยซึมเข้าไปในซี่โครงหมูนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็ผ่านไปประมาณ 30 นาทีนะคะซี่โครงหมูหมักสมุนไพรของเราก็ได้ที่แล้วค่ะ แล้วก็จะมารวนกันแล้วนะคะ เริ่มจากตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อหมูซี่โครงหมูนะคะ ที่เราหมักเอาไว้ลงไป ผัดให้ซี่โครงหมูนะคะ สุกเล็กน้อยค่ะ ให้พอตึงๆค่ะ ค่ะพอเนื้อซี่โครงหมูนะคะ เริ่มตึงๆแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำลงไปค่ะ แล้วเราก็รวนไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่ง ซี่โครงหมูเนี่ยสุกแล้วก็น้ำนะคะ งวดลงค่ะ ค่ะสำหรับการรวนนะคะ ก็จะคล้ายกับการตุ๋นค่ะ แต่ว่าวันนี้เราใช้การรวนใช่ไหมคะ เราก็จะใช้ไฟแรงนิดนึงค่ะ แล้วเราก็ต้องคอยคนไปด้วยนะคะ ค่ะพอเราผัดไปเรื่อยๆนะคะ น้ำก็จะงวดลงแบบนี้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูซี่โครงหมูรวนสมุนไพรนะคะ ต้องบอกว่าเมนูนี้นะคะ หอมกลิ่นสมุนไพรรสชาติจัดจ้านมากๆเลยค่ะ ใครที่ชอบทานเผ็ดๆนะคะ ต้องแนะนำเมนูนี้เลยค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะรับรองว่าอร่อยถูกใจแน่นอนค่ะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะ สามารถเข้าไปติดตามชมอย่างละเอียดค่ะได้ทาง FoodTravel.tv สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ